สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมิทวิทย์ทองรัก ชื่อเล่นวีต้าครับ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4/7เลขที่ 13 ครับ วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ก็คือ ศูนย์การเรียนรู้การทำนาเกลือ จังหวัดสมุทรสาครครับ ที่ผมแนะนำที่นี่ เพราะเราจะได้เรียนรู้การทำนาเกลือ ซึ่งเป็นอาชีพเก่าแก่ และคนสมุทรสาครยังเป็นต้นแบบการทำนาเกลือด้วยนะคะ วันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการทำนาเกลือ และประโยชน์ของเกลือกันนะครับ นาเกลือจะเริ่มจากนาวัง นาตาก นารองเชื้อ นาเชื้อ นาปง มีดีกรีความเค็มเพิ่มขึ้นตามลำดับ แล้วเรามาดูประโยชน์ของเกลือ และศูนย์การเรียนรู้การทำนาเกลือสมุทรสาครกันนะครับ วันนี้ที่แรกเรามา คุณน้า ได้พาเรามาทำไข่เค็มโดยใช้ดินฝุ่นจากนาเกลือมาทำ แล้วต่อมาคุณน้าก็พาเราไปปลูกต้นโกงกางที่ริมน้ำ แล้วเราก็ได้ไปเจอกับลูกโพ จึงเก็บลูกโพมาเล่น โดยการนำไม้มาเสียบที่ลูกโพ แล้วปั่นให้หมุนๆครับ สนุกดีครับ ต่อมาเราก็เข้าที่ยุงเกลือ เพื่อทำเกลือสีสำหรับลดกลิ่นอับกันครับ โดยการนำเกลือมาผสมกับสีและน้ำหอม แล้วก็นำใส่ถุงหรือใส่ขวดก็ได้ครับนำไว้ในตู้เสื้อผ้าหรือห้องน้ำลดกลิ่นอับได้ดีครับ แล้วคุณน้าก็พาเราไปทำแป้งเย็นกันครับ โดยการนำเกลือจืดมาคั่วและบดจนเป็นแป้งครับ แป้งเย็นจริงๆครับ อยากให้ทุกคนได้มาลองดูครับ สถานีสุดท้ายของวันนี้คือ เราออกไปตักดอกเกลือกันครับ แล้วเราก็ลาคุณน้ากลับบ้าน ก่อนกลับบ้านคุณน้าใจดี ให้น้ำดอกเกลือมาทานแก้เจ็บคอได้ครับ สำหรับวันนี้ผมขอแนะนำสถานที่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมไปเที่ยวศูนย์การเรียนรู้การทำนาเกลือ สมุทรสาครกันนะครับ สนุกแถมได้ความรู้ครับ สวัสดีครับ